หรือสร้างองค์พญานาคราชอยู่นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมขา ท่านใดที่ inbox เข้ามาหาไอติมเยอะมากๆเลยอยากจะให้แบบว่า เปิดในส่วนของการ บอกบุญในส่วนของการสร้างองค์พญานาคร่วมกันจริงๆคือการสร้างองค์พญานาคก็คือการที่เรานั้นมีส่วนร่วมนะฮะในการที่จะสร้างรูปธาตุหรือกายธาตุของท่านเป็นสัญลักษณ์ในการที่เราจะ ศรัทธาและก็เคารพแล้วก็สักการะบูชาท่านนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่ อยากจะมีส่วนร่วมนะคะอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนทุกคนค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ก่อนมีใครเข้ามาแล้วบ้างใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาสักนิดหนึ่งค่ะดันคอมเมนต์ว่ารวยขึ้นมาสักนิดหนึ่งในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เราจะรวยไปด้วยกันแต่ย้อนไปงวดที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมศูนย์มาบนมาล่างใช่ไหมคะคุณคอปเตอร์ หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะไอติมฟันที่ศูนย์ปรากฏว่าศูนย์มาบนมาล่างเลย ยินดีกับคนที่ ตามในงวดที่ผ่านมา ถ้างวดนี้ใครยังเชื่อมั่นและเชื่ออกเชื่อใจกับเลขสูตรที่จะนำมาแบ่งปันกันในค่ำคืนนี้พร้อมกับเลขธูปที่จะจุดในสถานที่ตรงนี้เพราะไอติมมีความเชื่อว่าสถานที่ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับองค์พญานาคมากๆนะคะมีช่างที่มาส่องอดูตราน้ำแล้วก็ น้ำตรงนี้คือค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆไอติมได้มีโอกาสได้สร้างไว้ตรงนี้เพื่อความอุดมสมบูรณ์กับคนที่มีความศรัทธาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพญานาค นะคะและสร้างองค์พญานาคราชเก้าเศียรนะคะเกจิหรือว่าพระอาจารย์หลายๆท่านมาดูแล้วนะคะ ท่านก็เห็นพ้องต้องกันว่าที่นี่คือต้องเป็นพญานาคราชในตระกูลชั้นสูงก็คือเก้าเศียร เดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะเผื่อท่านใดที่อยากจะ มีส่วนร่วมในการที่อยากจะสร้างพญานาคร่วมกันอุ้ยฟ้าแลบนะคะฟ้าแลบ นะ อุ้ยทุกคนฟ้าแลบ นะฮะอ่ะกดแชร์ก่อนทุกคนนะฮะรัฐบาลไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของภาพบรรยากาศก่อนเผื่อท่านใดที่อยากจะ อ่ามา มีโอกาสได้มาสร้างร่วมกันนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปด้วยนะคะจุดธูปรัฐบาลไทยด้วยนะคะเหลือแค่การประดับเกตนะคะเดี๋ยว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 ไอติมจะนะคะเปิดก่อนได้เปรียบค่ะ โอเคเปิดก่อนได้เปรียบนะคะอ่ะโอเคท่านใดที่อยากจะร่วมสร้างนะแปะเลขบัญชีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูพระกายของท่านก่อนนะคะอุ้ยมีความปลาบปลื้มปิติมากๆเลย นี่จุดธูปไว้ให้ดูเรียบร้อย นะคะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม อาจจะมาดึกสักนิดนึง แต่ที่นี่จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะเป็นทางเชื่อมโยงไปยังอุดรธานี นี่ทุกคนทุกคนทุกคนนะคะ ทางเชื่อมโยงไปยังภูเรือจังหวัดเลยอุดรธานีนะคะหนองบัวลำพูนะคะ อาจจะอยู่ในอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะมาสักการะบูชากันได้นะเพราะว่าวิวสวยมากๆนะคะทุกคนขานี่ท่านใดอยากจะร่วมนะคะท่านใดอยากจะร่วมนะก็ แปะเลขบัญชีไว้ให้นะคะเผื่อท่านใดมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแบบ จุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางสักนิดนึงนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์มากๆต้องมาจุดที่นี่กัน ต้องมาจุดที่นี่ งวดนี้นะคะ ไม่ไม่แต่ว่าคือคือคือตรงเนี้ยเจ้าที่เจ้าที่ท่านเพื่อนเพื่อนดี เห็นไหม
ขนลุกนะ
ไอ้
ว้ายขนขาวนะ
เอออ่ะอ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะทุกคุณผู้ชมขานะคะ พร้อมกันไหมพร้อมกันนะ งวดนี้ฟันที่เก้า มีเก้าแน่นอนสำหรับเลขสูตรนะคะชอบเลขเก้าแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะไปเทียบเทียบเทียบเคียงก่อนกับเลขธูปด้วยนะคะเออนะคะมีเก้าแน่นอนนะคะจะตรงกับเลขธูปไหม อ่า นี่ทุกคน อ่ะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะเตรียมแคปหน้าจอนะคะอ่ะเดี๋ยวส่องดูไฟให้สักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเตรียมแคปหน้าจอ ฟันที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าห้า หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าห้า ศูนย์เก้าหนึ่งตัวที่ชอบคือหนึ่งเก้าห้า นะคะตัวฟันตัวเจาะของไอติมก็คือเก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าห้าระวังตัวเดิมก็คือเก้าศูนย์เห็นไหม ระวังตัวเดิมคือเก้าศูนย์ ระวังตัวเดิมคือเก้าศูนย์นะคะระวังตัวเดิมคือเก้าสิบนี่นะคะมีตัวระวังให้ด้วยนะคะรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือเก้าหนึ่ง เก้าสองและเก้าห้าตัวที่ชอบมากที่สุดคือเก้าห้า นะคะรองลงมาก็คือเก้าหนึ่ง นะคะเก้าห้าและเก้าหนึ่งระวังเก้าสิบนะคะเก้าห้าอันดับหนึ่งอันดับสองคือเก้าหนึ่งอันดับสามคือเก้าสองแต่คุณจะต้องเฝ้าระวังก็คือเก้าสิบนะคะศูนย์เก้าสองอ่าหนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าห้าและหนึ่ง อ่าศูนย์เก้าหนึ่งนะคะนี่เดี๋ยวทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะไลฟ์สดนี้ไลฟ์สดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขธูปกันว่าเลขธูปจะตรงไหมต้องบอกก่อนนะคะว่าเลขธูปนะคะ ไม่มีอะไร ต้องบอกก่อนเลขธูปคุณผู้ชมขาอาจจะไม่ตรงกับใบแนวทางท่านใดชอบเลขธูปตามเลขธูปนะคะท่านใดชอบใบแนวทางตามใบแนวทางนะคะงวดนี้รูดเก้านะคะต้องใช้ศัพท์นี้นะศัพท์คำว่ารูดนะคะทุกคนขานะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเลขธูปเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะคะท่านใดดูไม่ทันกลับมาดูย้อนหลังได้นะคะไลฟ์สดนี้ไม่ลบนะนี่นะคะ มีคน inbox มาเยอะมากมีคนอยากจะร่วมสร้างบุญกับไอติมเยอะมากๆเพราะฉะนั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนดูที่ดูอยู่ตรงนี้ท่านท่านใดอยากร่วมสร้าง หลักห้าบาทหลักสิบบาทนะคะหลักร้อยเอาตามที่เราเราเราสะดวกนะตามที่เราสะดวกตามที่เรารู้สึกว่าเราปรารถนาที่อยากจะสร้างปรารถนาที่อยากจะให้ทรัพย์ของคุณเนี่ยนะฮะมาอยู่ในกายของท่าน จำนวนเท่าใดเอาที่เรารู้สึกว่าดีต่อใจ เอาที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกในการที่เราจะสร้างบารมีของท่านรูปธาตุของท่านในปีมะโรงปีงูใหญ่กับไอติม เอาที่เราสะดวกนะไอติมปักลิงก์ไว้ให้เรียบปักเลขบัญชีไว้ให้เรียบร้อยอ่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวส่องดูเลขธูปก่อนได้อะไร นะคะใส่แนนขอภาพนิ่งด้วยนะ โอเค อนุโมทนาบุญทุกท่านนะนะคะอนุโมทนาบุญทุกท่านจริงๆนะคะ ในในทุกๆปีเนี่ยไอติมเองจะมีการสร้างกายของท่าน เพื่อให้ท่านได้มีที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นในการสถิตอยู่ของบารมีของพญานาค แต่ทีเนี้ยเจ้าที่เจ้าที่ท่านดี เจ้าที่ท่านดีมากๆอันนี้ อันนี้เป็น เจ็ด เจ็ดเนาะ เจ็ดใช่ไหมทุกคนตัวที่สามเป็นเลขอะไรเพราะว่าไฟมันมอดแล้ว ไฟมันมอดแล้วทุกคน สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด เห็นไหมสามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ดหรือเปล่า ทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อย สามสี่เจ็ดตัวที่สามเป็นเลขเจ็ดเนาะ ตัวที่สามเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมฮะ โอเคอ่ะขอบุญบารมีขององค์พญานาคนะคะท่านใดที่ดูไม่ทันดูกลับมาดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะมีโอกาสได้ร่วมสร้างบารมีตรงนี้ไปด้วยกันก็ ปักเลขบัญชีไว้ให้เรียบร้อยนะคะเอาที่เราสะดวกนะคะตามที่เราศรัทธาหรืออยากจะร่วมไปด้วยกันนะคะบารมีขององค์พญานาคราชหรือปีงูใหญ่ปีนาคใหญ่ปีนี้เป็นปีที่มหาพุทธคุณแรงมากรวยรวยเปรี้ยงปร้างนะคะโชคดีโชคดีทะลุทะลวงเพราะฉะนั้นก็คือขอบุญบารมีของพญานาคนะคะขอให้เปิดทรัพย์นะคะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ขอให้ลงมาโปรดนะคะเมตตาเราทุกคนนะคะให้มีแต่ความโชคดีในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะหนึ่งมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอให้เลขธูปก็ดีหรือเลขแนวทางที่แบ่งปันกันในค่ำคืนนี้ก็ดี ขอให้โปรดเมตตาให้กับเราทุกคนได้มีความโชคดี นะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้าขอให้มีเก้าในงวดนี้นะคะสองตัวล่างขอให้มีเก้าห้า เก้าหนึ่งหรือเก้าสองนะคะสามตัวบนขอให้เป็นสามสี่เจ็ดเป็นเลขธูปนะคะขอบุญบารมีขององค์พญานาคราช เมตตานะคะในค่ำคืนนี้ล่ำลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ